จอนี่ เขียวปะวะ เขียวหรือเข้าปากไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไรกระชากออกไปเลย
โอ้โห
ใหญ่เลยมีไซส์อ่ะ
หัวจริงนะโรดจะเอาอยู่หรือเปล่า แต่รุ่นใหม่มันมีเบ็ดสามทางข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่สามทาง
มันก็ช่วยได้เยอะแหละ ไม่โดดด้วยวะ
ปลาอะไรวะเนี่ย
บอกว่าปลากายนะ เฮียอารมณ์นี้เลย ปลากายมันก็ขด แน่นมากอ่ะ เฮ้ยเข้าปากเข้าปากกระพงใหญ่กระพงใหญ่
พงใหญ่ พงใหญ่ครับ
เต็มปากเลย
<laughs> พงใหญ่ครับ
เต็มปากเลยโอ้ยอยู่นี่อยู่มุม
โอ้ย มุมปากพอดีเลย
เออมุมปาก
อืมพงใหญ่ครับ
ไม่ไง คนเล่เลย เอาเห็นป่ะ
เห็นเห็น พงใหญ่ครับ
ยิงกันโลนะครับ
นี่ พี่โรจน์ตีไปไม้เดียวเองนะฮะ
ออกอีกแล้วครับ ออก
กะ ที่ถ่ายนะตีไปไม้แรกโดนเลย
ไม่ได้เปิดคงเปิดกล้องอะไรเลย ไม่ได้พูดเปิดคลิปอะไรเลย อ่ะ
เล่นให้ยอมเลย
ใช่ใช่ต้อง
ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ เดี๋ยวมาสะบัดหลุด
ค่อยๆค่อยๆครับ ค่อยๆครับ
คัน Roj Fishing นะครับ ไม่ยังออกจากนี้ครับเบรก เบรกรอบตรงนี้ให้เป็นสิบโลนะเราเองนะ มึงกดอะไรวะ
<laughs>
ไม่ได้กดอ่ะ มึงคิดว่ากูถ่ายรูปแป๊บเดียว
ปล่อยมันคืนนะตอนนี้
มึง มึงเดี๋ยวมึงถ่ายรูปแป๊บเดียวมึงก็ได้ปล่อยแล้วมึงจะสู้กูทำไม โอ้ยอยู่นะ
งงไปเลย มัดอย่างเดียว
นานไม่เห็นไซส์เลยนะ
ตรงนี้ไม่ปลาคนนะครับดูจากคนคนน่าจะเหนื่อยก่อนปลา
โอ้ย
<laughs> ตัวใหญ่
มีเปลี่ยนโลมาช่วยกูนะ โอเคโลจริงเราก็เจอมาเยอะแล้วนะ มันยังไม่
อืม ไม่ขนาดนี้นะ
อืม อยู่ในน้ำเราก็มองไม่ถนัด
เห็นหัวแล้วเมื่อกี้แป๊บ
เห็นหัวแล้วโตไหม
ๆอืม
โอ้โหต้องชมชมชมตาเบ็ดนะมึง เบ็ด หัวทิศนะโลดนะ หัวทิศนะโลดนะ มันยังไม่ง้างอ่ะ
จะเอาง้างใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เราต้องปั๊ม มันใช้ของไง แต่อยากให้ขึ้นเข้าใจเขาอยากให้หลุด ปั๊มมาให้แต่ไม่หลุดจนชมเบ็ดมันแข็งอยู่ เบ็ดแม่งแข็งอยู่อุ้ย ปล่อยนั่นไม่ดีลูกไม่ดีลูก
โอ้ย แปะลิงครับแปะลิง อ่า นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ยอม <laughs> ยังไม่ยอม
ใช้ปากล่างนะ gripper นะ เอา gripper ดีกว่า เดี๋ยวกูถ่ายให้ ใหญ่มาก เอามันๆนะ ลากขึ้นมาลากขึ้นมา โอเค ทำไมไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ได้มือมือเดียว มือเดียวเอาเข้าไปถึงก่อน เออ นี่ครับสายละโลด พีหนึ่ง คัน Roj Fishing จับปลาไซส์ เดี๋ยว รู้ที่สุดรู้ที่สุด เย็ดเคหกกิโล หกกิโล
ลำทางฮะแข็งมาก
ยอดยอด
เข้าเงี้ยงเดียวนะไม่ง้าง
นะหนังมาดูไปเลย
ไม่ง้างครับ
แล้วโดนติดแค่นี้
เข้าเงี้ยงเดียวนะ เงี้ยงเดียวจริงๆนะ
ไปยังไง โอ้ เดี๋ยวขอนิ่งหน่อย ถ่ายกระบอกหน่อย
ไม่ไหวแขนชา
โอ้โห แค่ หนักมากหนักมาก
ภาพนิ่งอ่ะ
อืม